แล้วก็งานกีฬาสีบ้านจ้าวันที่ สิบสี่ สิบห้า มกราคมค่ะ เธอก็โพสต์เช่นเดียวกันค่ะ ว่าใครจะมางานเธอเนี่ยต้องป้องกันค่ะ ต้องมีแมสนะคะ ใครไข้สูงห้ามเข้าเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ฝากเตือนทุกคนนะคะ ว่าตอนนี้ต้องตั้งการ์ดต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นะคะไงก็เป็นกำลังใจทุกคนด้วยละกันค่ะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐหมดเวลาแล้วทิ้งท้ายกันไปกับคลิปของดาว ติ๊กต็อก นะคะพี่นุ้ยสุจิราค่ะเจอใครก็ต้องชวนมาเต้นนะคะล่าสุดเจอคุณรัชนกศรีโลภะจะสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะคะพี่แจ๊กกะลีนกับพี่เชอรี่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่เอาลูกสกปรก อย่าเพิ่งจับนะแม่ทิ้งแล้ว
สวัสดีค่ะ
มิวเอ้ย มิว ไม่เอา ไม่ให้แล้ว จะโดนแม่ตี จับแมงวันได้ พี่มิวจับแมงวันได้ จับแมงวันด้วยมือเปล่า